สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องปองไปสู่คุณทุกคนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้องมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้บรรยากาศฮ้อนเอาครับ มาฮ้อนเอาแห้งกินอันนี้ซำลาวากิวพี่น้องเนื้อวากิวโอ้ยบ่อยากยกให้พี่น้อง <laughs> ซำลาก็คือมันยังออกมีซิบๆจักหน่อยนะครับสองตอนพี่น้องเอ้ยบ่าวท้าวลองเบิ่งครับ เห็นแต่เพิ่นว่าเนื้อวากิววากิวลองเบิ่งบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าเทื่อแรกที่เคยกิน พาสาวสีกินลองเบิ่งแต่ว่าการลองชิมเบิ่งหันโอ้นุ่มดีพี่น้องเอาแบบซำลา
บ่ทันบ่ทันมีสูตร
แม่นบ่ทันมีสูตร อันนี้บ่แม่นแจ่วอันเพียเด้พี่น้องแจ่วอันเขาเอิ้นแจ่วหยังได
แจ่วสำเร็จ
แจ่วสำเร็จแจ่วนัวนะครับเอามาผักแก้มก็มีอิหยังก็
โตเหมี่ยว
โตเมียวโตเมียวเอาทานตะวัน
ต้นอ่อนทานตะวัน
อ่าต้นอ่อนทานตะวันแล้วก็ผักกรอบๆนี่นะเอานี่นี่ท่องมาอย่างดีพี่น้อง
ท้อง
พาดเล่พาดเล่เพิ่นว่า <laughs> เอาเอามาลองเบิ่งนะครับพี่เมนูสุกซ้อน <laughs> ติ๊บเข่าครับพี่น้องว่างบ่ได้เต็มมาลองเบิ่งวากิวกับข้าวเหนียวพี่น้องมันสิเข้ากันบ่ <laughs> เออไปนำกันละงางมามาพี่น้องมา
ไป ไปนำกันละง่าง
นุ่มๆแซ่บๆเอาโลดได้
ป๊าด
อืมเอาเบิ่ง พุ่นน่ะตอนโอ้
ข้อยก็สิได้
พี่ลงแจ่วพี่น้องเอ้ย
ตอนละสองคำ <laughs> สิใส่ตอนละคำคือบ่าวท้าวเบิ่งก่อน
อืม นี่ล่ะนุ่มสำพอเขาเจ้าว่า
ข้อยสิได้เซากินจุ อันอันนั้นเนื้อแล้วบัดนี้
หืม พี่น้อง
สิได้กินแต่เนื้อวากิว
โหแพงปานนี้ขาน้อยก็ขอลาเลยสี่ร้อยกรัมเท่าใดก็พันกว่าอืม
โดนโดนจั่งกินเทื่อว่ะ
มันนุ่มมันนุ่ม
ผักอิหยังเกาะ
พาเล่
ผัดเลย
อืมอืมตัวนี้มันนุ่มดี มาพี่น้องมา
โต๊ะเหมี่ยว
นุ่มหลายจนบ่ได้ยิน
บ่ได้ยินฮอดเสียงหยำบ่
อืมแบบว่าเนื้อมันแทรกมันเนื้อแทรกในมัน
หรือเขาหมักเขาอันนั้นมาแล้วบ่
จักแล้ว
<laughs> มันจั่งนุ่ม
นุ่มดีพี่น้อง
ละลาย ละลายในปาก
อืมละลายในปาก
<laughs>
แม่นอีหลีเด้อพี่น้องอืมเอาเบิ่ง
กินโลดเด้อเจ้าข้าว
ห่วยใส่กับข้าวเหนียวแล้วข้อยหิวข้าวเนาะ
อ้อ ตอนนี้มาตอนใหญ่แท้
หึ มันเอามาจุก็คือสิแซ่บอยู่
เนื้อมันพลอยเนาะ
อืม อืม เห็นบ่ขนาด สาวสียังว่าพลอย ปกติเราบ่ค่อยกินได้เนื้อ
แม่ทิชชู่
หึ เมนูสุกสอด
ไปไกล
เสื่องไว้
เสื่องกันไว้นำเลย
อันนี้เขาไปกินกับยำ
มันเด้อก็สิ เมียงวากิว
โอ้ เอาไปกินกับยำแต่ว่าข่อยมากินกับ
เอาใส่ห่อผักเด้อพี่น้อง กินไปเรื่อยๆเนาะ
อืม สิซื้อไปให้เฒ่าพ่อเพิ่นลองอยู่ ติดใจบ่จัก บ่เคยกินแต่ย่าง บ้านเฮาเด้
อืม
อันนี้แบบว่าอุ้ย แทบสิบ่ติดเลยนะบ่ติดแขว
อย่าจิ้มแขวเด้อ
หึ
บ่ติดแขวนี่อย่าจิ้มแขวเด้อ <laughs>
อืม จิ้มเลยเนาะคันมันเข้าแขว <coughs> เว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้อง มื้อนี้ได้มานำกันพี่น้องเพราะว่าหยัง บ่าวท้าวบ่ได้ไปเฮ็ดงาน <laughs> เพิ่นก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานครับ ติดพากันติดภารกิจ หน่อยหนึ่ง
ลางานเนี่ย
อืม ลางาน
มีภารกิจเราก็ ใช้สิทธิ์เนาะ
อืม
ใช้สิทธิ์ลา ช่วงนี้สถานการณ์โควิดก็
โอ้มันตาย้านเนี่ย
เดี๋ยวนี้เขาบ่ย้านกันแล้ว
อืมมันก็ว่ามันชินพี่น้อง
มันสิเป็นอันอิหยังเกาะโรคประจำท้องถิ่นไปล่ะ
เหมือนกับไข้หวัดแล้ว
บ่เหมือนดอก
อืม
เหมือนกับว่าไอ้ผู้ใดเป็นไข้หวัดหั้นแม่นโลด
อืม
คือโควิดโลด
เบิ่งตอนนั้น อันตัวนี้กับตัวนี้คนละราคาพี่น้อง
คนละตอนคนละแพ็ก
ตัวละตอนคนละแพ็ค ส่วนนี้สิแพงกว่า แล้วก็นุ่มแฮง
อืมตัวนี้ข้อยบ่ทันได้ชิมอยู่
ชิมเบิ่ง ตัวนี้ก็นุ่ม
อืม อืม
นุ่มบ่
นุ่มแต่ตัวนี้มันออกหวานกว่า
อืม
มันเป็น เป็นอันเนื้องัวบ้านเราก็สิเป็นไอ้หยังเกาะ
อืมนอก
ย่างเสือหั้นนะตัวไอ้
อืมอืม เสือเหนียวเด้
เสือเหนียวบ่ตัวนี้มันติดมันนำ
อืม
มันหวานนำตัวติดมัน
คันแม่นบ้านเราก็นอกโคขุนละ
อืม
อืมมันก็แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง
กินดูบ่ได้เมนูนี้
หึกินดูเป็นหยัง
บ่มีเงินซื้อ <laughs>
อื มกินดูก็ทุกข์โลดแหล้ว
กินเมี่ยงวากิว
เห็นแต่เพิ่นกินลองมันก็น่าว่ะสั่งใจอยู่เด้พี่น้อง <laughs> ซื้อ
ย้านย้านเอามาบ่คือคิดบ่
แม่นสู้จุบ้านเฮาได้บ่น้อว่าห่วยอืมคืออยู่นุ่มดี
ตัวนี้กับจุตัวใดแซ่บกว่ากัน
เฮ้ยเบิดแต่จุพู้นแหล้วเฮาก็ว่าจุเนื้อวากิวเด้อ <laughs> อันจั่งใดละลายในปากปกติคันมันเหนียวนี่เราสิวางปั๊บโลด <laughs>
ขาแขวอยู่เนาะมันเหนียวมันก็หยำยากตัวนี้มันบ่เหนียวมันนุ่ม
บ่ได้ย่างเล็กย่างเด้พี่น้อง
ลงหม้อกระทะ
กระทะแบนน่ะเอาเนยใส่ย่างเนยเด้อ
จะลองเฮ็ดแบบนี้
หึเอาโลดอืมคือบ่ซดเอาโลดแจ่วน่ะเอาอันนี้ซดเอานี่
อืม
บ่ซดเอามันสิถึงใจคุยแรงๆแม่น
คุยรสเจ้าแจ่วข้อยย้านเจ้าบ่อิ่ม <laughs>
ปานนั้นมาถามอยู่เอาอยู่บ่บ่วงว่าปัดโธ่ เขากับแจ่วกับลวกผักยังว่าเอาอยู่บ่บ่วงว่ะหึ เดี๋ยวโคตรสดหยังน้อบัดนี้เนาะ
สดแจ่ว <laughs> สดแจ่ว
มีแนวเดียวแหล้วสดได้แจ่ว
โอ้ อากาศก็ร้อนขนาดเนาะ
อืม ฮ้อนเอาพี่น้อง
ฝนสิตกบ่
หึ บ่ตกอาการนี่ แม่น
เดือนสี่เดือนห้าคือว่าบ่ บัดหนาวเพิ่นก็หนาวคักเนาะ บัดร้อนก็ร้อนเอาจนว่า โอ้ยหมากมะระหน่วยนั้น
หึ
หอยต้นๆน่ะ
อ๋อว่ามันแก่
กกไม้จนเหี่ยวเบิด แดดหลาย
เนื้อแทรกมัน แต่มันสิมีแบบเสมอเลยเด้อพี่น้อง นี่ละ ได้กินเลยอย่าให้เขาตั๋วบัดนี้ แซ่บคือแซ่บ <laughs> ก็แซ่บพี่น้อง ถามว่า แซ่บคือย่างเนื้อบ้านเฮาบ่ มันสิคนละแบบ อันนี้คือมันพลอย เห็นบ่
มันพลอยมันนุ่ม
เจ้าเคยกินย่างเนื้อที่มันพลอยปานนี้บ่
บ่
อืม
ถอยเลยเด้อ
อ้าว ถอยไปเถอะ
กินข้าวห้องท้องมาเลยเด้
อืม มันหั่นกับวากิวใส่กับข้าวเหนียวเฮ้ย
เจ้าเซาจกแล้วบ่คะเนี่ย
เอาจบเลย
ปิดไว้ได้ ไปลักเอา แฮ่งมีผู้เดียวอยู่บ่คือหมู่ หาใส่ได้ <laughs> กินข้าวแล้วบ่ปิดติบข้าว
โบราณว่าอืม
โบราณเพิ่นว่า
เพิ่นถือเด้พี่น้อง เพิ่นว่าจั่งใด เขาสิลักเอาเมียแหล้วติ
อืม
เขาสิลักเอาผัวแหล้วติ
เขาสิร้อยจกเอา
อืม
ตั้งได้แท้มันเป็นอุบาย
เป็นอุบาย
อุบายผู้เฒ่า คันบ่ปิดติบข้าวข้าวมันก็แห้งแล้วเนาะพี่น้อง
อืม อืม อืม
ป๊าด ใส่ซองตอนค่ำ
แม่น ตัว
หานิ้วใส่เลยพี่น้อง
เรียกว่าคำครับ สองตอนก็บ่ได้คำ
พออยากย่อถาดสดนั่นล่ะติอื้อไปฝูงบินต่ำก็ได้
ไปใช่หรอ
หือ ซุมื้อนี้ละ อือๆอย่าเอิ้นหาหยังว่าไปไสล่ะไปไสล่ะมันก็มาหาตั่ว
หนูมาตัว
อืม
เพื่อนคู่คิดมิตรเวลากินข้าวข่อยด้วยนะ อืม
ผักติดแข้ว
อืม
เนื้อบ่ติดแข้วเดะผักติดแข้ว
มื้อหน้าก็ อวยลงทางทะเลเนาะพี่น้องว่ามันร้อน
ไปหาเล่นน้ำบ่
เอามาให้ลูกชิมบ่ คนละตอน ไปซอยใส่กับตัวมันยัง เนาะ
อิ่มแล้วก็ว่าเถาะ
อืมมันอิ่ม
บ่
อืมลูกก็สิถามหาเห็นบ่ว่าหั่น
อืม
เพราะว่าเฮ็ดเนื้ออัน หยังก็ย่างเนื้อให้กินแหน่เพราะว่า ให้เพิ่นชิมเบิ่งลองเบิ่ง ยังอยู่เด้อพี่น้องซอยให้เพิ่นนำ โอ้ย
ท่าอ้าปาก <laughs>
อืม เมนูนี่บ่บ่ปานใดเนาะใส่ผักบ่ปานใด
เนื้อตัวนี้เขาเอาไปเฮ็ดอันอันนั้นเนาะเฮ็ดสเต็กเฮ็ดอัน
อืมๆแม่น ที่เขาไปเฮ็ดสเต็กพี่น้อง โอ้ คันแม่นเอาไปเฮ็ดสเต็กบ่มันสิแพงบ่โทพี่น้อง
ว่า
ฟังนี่สีเขา นี่ที่เหลือนี่ ฟังนี่สี่ร้อยกรัมบ่าวท้าวบ่ได้อวดได้อ้างเด้อพี่น้องเด้อ พันแปด ครับพี่น้อง พันแปด นิดๆ ฟังนี่นี่ ที่สีคำๆที่เฮากินที่แรก หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าบาทอีก <laughs> คักบ่ <laughs> ถึงแพงอู้ ลองเบิ่งพี่น้องเทื่อหนึ่งในชีวิตได้นี่ครั้งแรก
เพิ่นสิว่าแม่นแล้วเจ้ามีเจ้าก็กินได้แล้วว่าติ
อืม พี่น้องก็สิว่า แม่นแล้วเจ้ามี เจ้าก็หาซื้อกินได้แหละ มันบ่มีหรอกพี่น้อง อันก็ คือเฮ็ดคลิปเนาะให้พี่น้องเบิ่งก็มันก็หลายอย่างหลายแนวก็คืออยากให้เบิ่งแบบแปลกๆไปแหน่จักหน่อยนะครับ มันก็เป็นการลงทุนลงทุน
ไปพ้อแนวใหม่ใหม่ก็อยากมากินให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
อ่า โอ้ยเหือพี่น้องขอ ขอขออนุญาตบาดคำเอา เฮ้ย
จักมดจักแมงก็มา
อืม จังหมดจังแม่งก็มาเอาบรรยากาศอยู่สวน แต่ว่า บ่แม่นว่าเย็นได้พี่น้องนั่งอยู่นี่นี่ เอา <laughs> เอา เพราะว่าลมก็บ่มี อึ้งตึงอึ้งตึงอยู่มื้อนี้ตั้งแต่เช้าแล้ว แบบว่าขี้ฟ้ามันเงาหั่นนะ ขี้ฟ้ามันเงามันอันนั้นอิหยังก็
มดกัด
ห่วยสร้างว่าแท้
เอาเถาะลงหาน
เออลงหาน <laughs> เออหมดการแล้วหมดการสาวสีแล้วพี่น้องเอ้านี่ละมีโอกาสนะครับได้พาเพิ่นมานั่งกินนำนะครับก็โดนๆเทื่อเสาร์อาทิตย์ลงหันได้มาบ่ฮึ
มดกัด บ่
บ่บ่ได้มาติดภารกิจนะครับเพิ่นติดภารกิจก็บางเทื่อเสาร์เสาร์อาทิตย์บางเทื่อก็ติดภารกิจก็ไปทางไปทางมัน นะครับ ไปทางไปทางมันก็บ่ได้มานั่งกินนำกันนะครับคันมีโอกาสก็คือมานั่งกินนำกันนี่ละ นะครับ แต่วันหังน้อย เพราะว่าหน้าที่การงานไผมันเนาะพี่น้องเนาะเอาพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับหลายหม่องหลายบอน ระมัดระวังนะครับ ขอให้ ร่ำขอให้รวยเด้อพี่น้องเด้อเอาอวยพรพี่น้องกันจังมื้อนะครับมื้อ มื้ออื่นวันที่เท่าใด
มื้ออื่นวันแม่
อ๋อมื้ออื่น <laughs> มื้ออื่นวันที่สิบหกนะครับอ้าว ขอให้เออกับแก้วบ่ฮ้องได้ครับมื้อนี้เอาขอให้ร่ำให้รวยเด้อพี่น้องเด้อคิดหยังก็ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาครับมื้ออื่นนะครับเอออันนั้นน่ะสาธุอ้าว
กับแกล้มบ่ฮ้องอีกบ่มื้อนี้ <laughs>
<laughs> นะครับเอามื้ออื่นก็ เบาๆเด้อพี่น้องเด้ออ่าให้โชคให้หมานกันสู่ผู้ทุกคนนะครับมื้อแลงก็นอนหลับฝันดีฝันเอาตัวเด็ดๆนั่นบ่ได้แนะนำว่าให้เล่นเด้อพี่น้อง <laughs> แต่ว่ามันก็ <laughs> คือว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาก็ ให้โชคให้หมานนะครับสู่ผู้สู่คนนะครับแล้วก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับปราศจาก โควิดสู่ผู้สู่คน เนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับ วากิวนะครับเนื้อวากิวนะครับซำลาวากิวโอ้ย อ่าซำลาวากิวนะครับฝากพี่ต่อน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแชบ่าวท้าวนี่นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ